ที่ผ่านมาพี่น้องตำบลเขาไม้แก้ว อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ต้องเผชิญกับวิกฤตมาหลายครั้งหลายครา ทั้งปัญหาด้านสังคม คุณภาพชีวิต ผู้ด้อยโอกาส ไม่มีที่อยู่อาศัย ปัญหาที่ทำกิน สิ่งแวดล้อม และพื้นที่สาธารณะ แหล่งน้ำสำคัญอุปโภคบริโภคของชาวบ้าน แต่มาคราวนี้ต้องเผชิญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 พี่น้องที่นี่จะรับมือกันอย่างไร ติดตามได้จากรายการรอบภูมิภาคในวันนี้ค่ะ และวันนี้ค่ะเราจะไปทำความรู้จักกับพี่แหลมที่คนในชุมชนรู้จักกันในนามว่าเกษตรแหลมค่ะ
พูดถึงความเป็นมาของเกษตรอินทรีย์บ้านเขาไม้แก้วเนี่ยมีความเป็นมายังไงคะถึงเกิดเป็นชุมชนที่เข้มแข็งได้
ครับเริ่มต้นเราก็มาอยู่ที่บ้านผมก็จบเกษตรมาเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ไปทำงาน ขายปุ๋ยขาย เคมีเกษตรเนี่ยอยู่
ค่ะ
แล้วกลับมาที่บ้านแต่วันหนึ่งก็เกิดวิกฤตที่บ้านเนี่ยทางกลุ่มเกษตรอินทรีย์สนามชัยเขต ก็มาช่วย ทำเรื่องงานชุมชนนะครับ
ค่ะ
แล้วเขาก็ชักชวนมาทำเกษตรอินทรีย์ประมาณปี 2555 เราก็รวมกลุ่มกันนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
ทำเกษตรอินทรีย์ เพื่อขายในชุมชนแล้วก็ส่งให้ทางกลุ่มเกษตรอินทรีย์สนามชัยเขตด้วย
อ๋อค่ะ
นะครับโดยการส่งเสริมทางสนามชัยเขต
ค่ะ
ตอนนี้ก็ขยายไปเป็น สหกรณ์เกษตรอินทรีย์
ค่ะ
จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ค่ะ
ก็ทำส่งผักผลไม้ให้กับโรงพยาบาล
ค่ะ
เจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับแล้วก็
ค่ะ
ตอนนี้ก็ปลูกสมุนไพรด้วยนะครับแล้วก็
อื ม
ส่งให้โรงพยาบาลด้วย
ค่ะ
แล้วก็ยังส่งให้ทางกลุ่มเกษตรอินทรีย์สนามชัยเขตเพื่อจะส่งขายไปที่เลมอนฟาร์มนะครับก็ปืลูกผักผลไม้ทั้งหมดประมาณ120ชนิดพืชนะครับแล้วก็ส่งเสริม
อ ม
ทุกตัวมีราคาประกันทั้งหมดนะครับตั้งแต่ข้าวพืชผักไม้ผลสมุนไพร
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ส่งเสริม เรื่องการปลูกผักพื้นบ้านแล้วก็เรื่องการทำ อาหารเมนูท้องถิ่นครับ
อื ที่เขาบอกว่าที่นี่เมื่อก่อนเนี่ยเกิดวิกฤตต่างๆรอบด้านเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงงาน
ครับใช่ ครับ
อุตสาหกรรมต่างๆถูกไหมคะเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคก็มีปัญหาแต่เรามีการร่วมแรงร่วมใจกันยังไงคะถึงเกิดเป็นชุมชนรวมตัวกันได้และปลูกผักปลอดสารพิษ
ใช่ครับ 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 ครับ คือจริงๆแล้วช่วงที่เราเกิดวิกฤตเริ่มต้นเลยก็คือเรื่องโรงงานไฟฟ้าที่เราต่อสู้กันในระหว่างนั้นก็มีคนชักชวนเราทำหลายเรื่องเลยในเรื่องการโครงการพัฒนานะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันหนึ่งที่เข้ามาก็คือเรื่อง ทางพช.นะครับชักชวนเขาทำเรื่อง
ค่ะ
สภาองค์กรชุมชน
ค่ะ
ซึ่งผมเองผมก็เป็นประธานสภาองค์กรชุมชนนะครับ
ค่ะ
ก็ชักชวนองค์กรกลุ่มต่างๆที่อยู่ในตำบลเนี่ยมารวมตัวกันจดแจ้งเป็นสภาองค์กรชุมชนแล้วก็ขับเคลื่อน เรื่องการทำเกษตรอินทรีย์ก็เป็นหนึ่ง ในงานของสภาองค์กรชุมชนนะครับก็
ค่ะ
ส่งเสริมเรื่องเศรษฐกิจและทุนนะครับส่งเสริมทำเกษตรอินทรีย์แล้วก็ทำเรื่องผลิตภัณฑ์ชุมชนต่างๆการแปรรูปหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในชุมชนต่างๆเนี่ยครับ
ที่เขาบอกว่าปลูกในสิ่งที่กินกินในสิ่งที่ปลูกตรงนี้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงพี่แหลมเองมองเรื่องนี้ยังไงคะ
กิน ครับ ใช่ครับ ครับจริงๆแล้วก็ถูกต้องตามหลักของทฤษฎีพระองค์ท่านนะครับก็คือปลูกในสิ่งที่กินกินในสิ่งที่ปลูกก็หมายถึงว่าบ้านเมืองเราเนี่ยเต็มไปด้วยทรัพยากรนะครับรอบๆตัวเรามีแต่อาหารทั้งนั้นเลยนะครับเราเองบรรพบุรุษเราเองก็มีภูมิปัญญาในการกินใช้อยู่ในฐานทรัพยากรนะครับที่บอกว่ากินในสิ่งที่ปลูกหมายถึงว่ากินในสิ่งที่รอบตัวเราที่มีมันก็จะทำให้ความพยายามหรือว่าการหาอาหารเนี่ยมันน้อยลงนะครับเราสามารถใช้ประโยชน์จากความอุดมสมบูรณ์ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในระหว่างนี้เรานอกจากที่เราจะกินใช้ ในทรัพยากรแล้วเรายังสามารถพัฒนาทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยให้มันเป็นอาหารให้มันเป็นสิ่งที่ไปสร้างรายได้ให้พวกเราอย่างเช่นที่เห็นเนี่ยผักปังเนี่ยง่ายมากเลยนะครับ
ค่ะ
ปลูกเสร็จก็ กินไม่หมดก็มาปลูกก็ขึ้นนะครับผักที่เห็นผักชายาผักปังผักกูด มะเขืออะไรต่างๆพวกนี้เป็นอาหารพื้นบ้านทั้งหมดนะครับ
ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของเราแต่ดั้งเดิมถูกไหมคะการปลูกเนี่ยเราก็ต้องปลูกในสิ่งที่เราเป็นอยู่นี่แหละคือวิถีชีวิตของเราเอง
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นพืชพื้นเมืองครับ
เป็นพืชพื้นเมืองแล้วก็ที่สำคัญก็ต้องเป็นพืชตามฤดูกาลถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ช่วงไหนฤดูกาลไหนออก
ครับถูกครับ
ก็คือจะต้องปลูก
ใช่ครับ แล้วเราก็สร้างรายได้จากเขาด้วยนะครับ
ในสิ่งที่เรามีอยู่นี่แหละเขาไม่รู้ช่องทางจัดจำหน่ายเรามีการบริหารจัดการยังไงคะ
คือเรามีการรวมกลุ่มกันทำตลาดนะครับทั้งเรามีตลาดเขียวที่โรงพยาบาลกบินทร์บุรีนะครับ
ค่ะ
มีทุกวันเลยนะครับผักผลไม้อินทรีย์รวมถึงกล้าพันธุ์ด้วยนะครับ
ค่ะ
เราจะแบ่งกันไปขายคือเรามีหลายชุมชนเนาะ
ค่ะ
เราก็ผัดกันไปขายเขาไม้แก้วนี่ไปขายวันจันทร์วันเดียวนะครับ
อ๋อ
ถัดไปวันอังคารก็จะเป็นตำบลลาดตะเคียนตำบลดงบัง นะครับตำบลวังท่าช้างพอวันพุธก็จะเป็นตำบลวังตะเคียนตำบลยะลีเนี่ยก็จะสลับกันไปขายเงี้ยครับ
ค่ะ ก็สลับสับเปลี่ยนกันเพื่อจะได้ไม่แย่งตลาดกันถูกไหมคะ
ครับใช่ครับ ครับใช่เนื่องจากคือถ้าเราไปหมดทุกคนมันจะเยอะมากนะครับ
มันก็จะ
แล้ว
แย่งกันขาย
เราก็จะไม่มีเวลามาทำงานในแปลงนะครับ
แล้วเขาบอกว่ามี FC ด้วย
มี FC ครับ
วันไหนของชุมชนนี้มาขาย
ใช่ใช่
ก็คนก็จะมาละ
ครับวันจันทร์ก็คน FC เขาไม้แก้วก็จะรอวันจันทร์อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
แต่ทุกคนก็จะมีแฟนคลับเป็นของตัวเองนะครับ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็พัฒนาเรื่องการขายแบบทางออนไลน์ด้วย
ถ้ามีคนสนใจก็สามารถที่จะโทรสั่งออนไลน์แล้วก็ไปวางขายหน้าตลาดก็ได้ถูกไหมคะเขาบอกว่าที่นี่เป็น
ใช่ใช่ ครับครับ ครับ
สวนเกษตรอินทรีย์ที่ได้มาตรฐานการรับรอง
ครับ ครับ
ทางโรงพยาบาลอภัยภูเบศรอันนี้อยากให้อธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
คือเรารวมตัวกันเป็นสหกรณ์เกษตรอินทรีย์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับเราก็ทำสัญญากับทางโรงพยาบาลนะครับตั้งแต่ปี
ค่ะ
2561 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่งผักผลไม้ 100% เลยนะครับเข้าโรงพยาบาล ผู้ป่วยที่อภัยภูเบศรเนี่ยมีอาหารอินทรีย์กิน 100% เลยนะครับ
อ๋อมีของอภัยภูเบศรและที่โรงพยาบาลอะไรอีกคะ
ตอนนี้มีกบินบุรีนะครับที่เริ่มส่งเข้าโรงครัว
ค่ะ
แต่ว่าถ้าตลาดเขียวนี่มีทั้งโรงพยาบาลกบินบุรีนะครับโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์โรงพยาบาลจันทคามโรงพยาบาลอภัยภูเบศรนี่ก็ใหญ่เลยนะครับ
อื
ก็
ม
ตอนนี้เราก็ขยับไปที่โรงพยาบาลเป็นหลักนะครับ
ค่ะและนอกจากผักผลไม้แล้วยังมีการสานต่อในเรื่องของการปลูกพืช อะไรอีกคะ
สมุนไพรสมุนไพรครับ
ค่ะ
สมุนไพรเราก็ส่งให้กับทางมูลนิธิ เจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับเอาไปทำสมุนไพรณวันนี้ วันที่มีวิกฤตเนี่ยบางตัวที่มันมีฤทธิ์เรื่องต้านโควิดอย่างเช่นฟ้าทะลายโจรหรือกระชายเนี่ยออเดอร์ก็เพิ่มขึ้นมามากนะครับทั้งช่องที่ทำไปทำสมุนไพรนะครับแล้วก็แม้แต่กระชายเนี่ยช่องทางที่จะเอาไปจำหน่ายเป็นผักสดเนี่ย
ค่ะ
คนก็มีออเดอร์เยอะมากนะครับเพราะว่าเขาก็มีความเชื่อกันว่ากระชายก็ต้านลดต้านโควิดได้นะครับฟ้าทะลายโจรตอนนี้ก็
ค่ะ
จากเดิม ก็มีออเดอร์อยู่แล้วตอนนี้พอมีโควิดออเดอร์ฟ้าทะลายโจรก็เพิ่มมากขึ้น
ดอกผลงดงามเกิดขึ้นชัดเจนในช่วงวิกฤตการระบาดของโรคโควิด-19 คนเขาไม้แก้วไม่ค่อยได้รับผลกระทบมากนัก เพราะจุดเด่นของตำบลเขาไม้แก้ว คือมีทรัพยากรธรรมชาติ พืชผักพื้นบ้าน อุดมสมบูรณ์ มีการถ่ายทอดภูมิปัญญาการกิน เน้นการทำอาหารจากทรัพยากรท้องถิ่น อีกทั้งยังสามารถหาอาหารจากธรรมชาติ หาปลาจากแม่น้ำ หาผักจากป่าชุมชน หรือหัวไร่ปลายนาได้อย่างเพียงพอ เรียกได้ว่าเขาไม้แก้วเป็นแหล่งอาหารอินทรีย์ขนาดใหญ่ที่สร้างอาชีพ และสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับคนในชุมชนได้เป็นอย่างดีค่ะ น้องแพรลูกสาวเกษตรแหลมพาพี่เอมาเปิดครัวชิมของอร่อยๆที่บ้านเขาไม้แก้ว จะมีเมนูอะไรบ้าง หน้าตาเป็นแบบไหน รับรองว่าเด็ดแน่นอนค่ะ
พี่เอ วันนี้อยากกินอะไรไปเปิดตู้เย็นบ้านหนูกันเลย
และเกษตรแพรมีเมนูอะไรแนะนำพี่เอบ้างคะ
วันนี้ก็จะเป็นผักปังค่ะ
ผักปังเอาไปทำอะไรเอ่ย
เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกกินค่ะ
อ๋อนั้นเราตัดไปเลยมาพี่เอช่วย เราต้องตัดยอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราต้องตัด ตรงยอดมันนะคะ
ค่ะอันนี้คือผักปัง
ค่ะ ไปลวกค่ะวันนี้
ไปลวกจิ้มน้ำพริกได้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
มาแล้วเดี๋ยวเราจะตัดหน่อไม้กันนะคะหน่อไม้พันธุ์อะไรคะเกษตรแพร
อันนี้เป็นหน่อไม้ยักษ์เมืองน่านค่ะ
โอ้หน่อไม้ยักษ์เมืองน่านเดี๋ยวเราจะเอาไปจิ้มน้ำพริกกันวันนี้ ดูมีความชำนาญมากค่ะได้ไหมพี่เอช่วยไหม ได้แล้วค่ะ
อันนี้เรามาเก็บไข่ไก่อารมณ์ดีค่ะ
ไข่ไก่อารมณ์ดี โอเค นี่เราได้5ฟองแล้วตอนนี้เราได้ไข่ไก่อารมณ์ดีแล้วนอกจากไข่ไก่อารมณ์ดีพี่เออยากทานอะไรแซ่บๆมีอะไรบ้างคะ
มีตอนนี้จะมีตำกระท้อนค่ะ
ตำกระท้อน
ค่ะ
งั้นเราไปเก็บกระท้อนกันดีกว่า
ได้ค่ะไป
เกษตรแพรไปกันเลยค่ะ เย้ จะมาเก็บกระท้อนกันอันนี้พันธุ์อะไรน้องแพร
พันอีล่าค่ะ
พันธุ์ยีล่านะคะ อันนี้พี่เอเก็บเองน่าจะแก่แล้วเนาะ
ค่ะเก็บได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเนาะเราดูกันเราได้กระท้อนแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเข้าครัวทำกับข้าวกัน
ค่ะไปเลย
ไปเลยค่ะ ไปกันเลย
โอ้ยเกษตรแพ้ซิ่งมากเลยค่ะ
สมุนไพรเงินล้านเพื่อเศรษฐกิจของชุมชนบ้านเขาไม้แก้วเป็นที่สนใจของประชาชนทั่วไปและเกษตรกรยุคใหม่ต้องได้รับใบอนุญาตหรือไม่มาคุยกับเกษตรแหลมกันต่อค่ะ
อันนี้ก็เป็นแปลงปลูกกัญชาครับ เพื่อเอาไปทำยาสมุนไพรส่งให้โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับไปปรุงยาสมุนไพร
ค่ะถือว่าเป็นเขตห่วงห้าม
ครับ
ก่อนจะเข้านี่ต้องได้รับอนุญาตก่อนจะต้องมีการลงบันทึกข้อมูลก่อนถูกไหมคะ
ใช่ครับคือก่อนจะเข้าทุกคนก็ต้องมีการลงบันทึกข้อมูลเข้าเยี่ยมชมพร้อมเลข13หลักพร้อมเบอร์โทรนะครับ
อ๋อบัตรประชาชน
เพื่อเราจะดูว่าใครเข้ามาเพราะว่าเนื่องจากว่ากัญชายังถือว่าเป็นยาเสพติดอยู่นะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ได้รับให้อนุญาตการปลูกเพื่อการแพทย์นะครับ เป็นโรงปลูกกัญชาเพื่อการแพทย์ครับ
วันนี้เราขออนุญาตเข้าไป
ครับ
ชมสักนิดได้ไหมคะเพราะเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วค่ะ
ได้ครับ ครับ อันนี้เป็นสแกนนิ้วนะครับ
ค่ะ
คนที่ได้รับอนุญาตให้เข้า มีแค่7คนนะครับที่ปฏิบัติงาน
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาด้านในก็จะมีอยู่หลายโรงเรือนด้วยกันทั้งหมดกี่โรงเรือนนะคะ
ทั้งหมด4โรงเรือนครับ1,000 ต้นครับ
1,000 ต้น
โรงเรือนที่เห็นเนี่ยก็คือ3โรงเรือนเนี่ยได้รับการประสานงานจากทางพอช.นะครับผ่านสภาองค์กรชุมชนประสานงานไปที่องค์กรดิจิตอลองค์การดิจิตอลเพื่อชุมชนนะครับดีป้า
ค่ะ ค่ะ
สนับสนุนโรงเรือนมาโดยการที่ร่วมทุนนะครับ
ค่ะ
มา3โรงนะครับไอ้โรงริมนี่โรงใหญ่นี่มาจากสวทช.นะครับเป็น
ค่ะ
เทคโนโลยี นำร่องครับของสวทช.ครับ
มีการดูแลรักษายังไงคะให้ได้มาตรฐาน
ดินที่เราผสมเองนะเป็นดินผสม
ค่ะ
มันเป็นดินอินทรีย์
ค่ะ แล้วตอนนี้มีอายุพันธุ์กี่ปีแล้วคะ
ก็เพิ่งได้แค่17 วันครับ
แล้วกัญชาเนี่ยมีสรรพคุณทางด้านใดบ้าง
นอกจากสรรพคุณทางยาแล้วเราก็สามารถเอามาอย่างใบเนี่ยก็เอาไปทำเกี่ยวกับเรื่องทำขนมทำผสมอาหารต่างๆนะครับกัญชาเนี่ยจะมีส่วนช่วยปรุงรสนะครับแล้วตัวเขาเองก็
อืม
เรา สามารถใช้เอามาชงกับน้ำร้อนกินเหมือนชาทำให้นอนหลับนะครับแล้วก็สมองผ่อนคลาย
ค่ะ จะเพลิดเพลินไหมคะ
ครับ มันไม่มีสารเสพติดนะครับใบแต่ว่าเขาก็จะทำให้ผ่อนคลายขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ พูดถึงราคา ตอนนี้ราคาเท่าไหร่อะคะ
ครับ ในเฉพาะใบนะครับก็โลละ 6,000 บาทนะครับ
โอ้โห เยอะทีเดียวแต่ว่ามันก็ต้องได้จำนวนที่เยอะๆ
ครับก็
ถูกไหมคะ
ใช่ครับก็คือกว่าเราจะขออนุญาตได้ก็ใช้เวลาเป็นปีนะครับแล้วก็ทำเอกสารเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าการดูแลกันรักษากัญชาเนี่ยก็ค่อนข้างมีรายละเอียดพอสมควร
อ๋อ พูดถึงหน่วยงานภาครัฐที่เข้ามาสนับสนุนเติมเต็มให้กับคนในชุมชน
ครับ ครับ อืม
คิดว่าหน่วยงานไหนบ้างที่เข้ามาช่วย
ครับ
แล้วก็ถือว่า
โอ้ครับ
ทำให้ชุมชนเราเกิดความเข้มแข็งและยั่งยืนคะ
ครับจริงๆแล้วเราเอง เมื่อก่อนนี้เราทำงานร้อนเนาะ
ค่ะ
ทำงานร้อนขับเคลื่อนเรื่องคัดค้านนู่นนี่นั่นแต่วันนี้เรามาทำงานพวกนี้เราก็ได้รับการสนับสนุนจากพี่ๆน้องๆจาก ชาวหน่วยงานภาคีทั้งหน่วยงานราชการนะครับ
ค่ะ
ทั้งกระทรวงเกษตรทั้งกระทรวงพาณิชย์กระทรวงอุตสาหกรรมอะไรต่างๆหลายหลายภาคส่วนนะครับหรือแม้แต่พช.ที่เป็นพี่เลี้ยงหลักเราเนี่ยก็ที่ส่งเสริมชุมชนของเรานะครับรวมถึงองค์การภาคีเอกชนต่างๆนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสาร สมัชชาสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นสสสอะไรต่างๆองค์กรพัฒนาเอกชนต่างๆก็หลายคนนะครับที่มาช่วยสนับสนุนพวกเรานะครับ
ค่ะ เพียงแต่ว่าให้ชาวบ้านน่ะร่วมมือร่วมใจกัน
ใช่ครับคือการสนับสนุนเขาจะไม่สนับสนุน รายเดี่ยวนะครับเขาจะสนับสนุนเป็นกลุ่มเกษตรกรกลุ่มชุมชนองค์กรชุมชนอะไรต่างๆหรือแม้แต่สภาองค์กรชุมชนเนี่ยก็เป็นองค์กรที่ได้รับรองตามพระราชบัญญัตินะครับก็ทำให้มีกฎหมายรองรับก็สามารถไปเชื่อมต่อกับ
ค่ะ เป็นกลุ่ม ค่ะ ค่ะ
ภาคีต่างๆมากมายนะครับเป็นโอกาสของคนในชุมชนนะครับ
ตำบลเขาไม้แก้วที่นี่ช่วยเหลือกันด้วยการส่งเสริมให้พี่น้องผู้ได้รับผลกระทบของโรคโควิด-19 จนต้องกลับถิ่นฐานบ้านเกิดได้เรียนรู้การทำเกษตรอินทรีย์เป็นการสร้างอาชีพอีกด้วยรวมถึงส่งเสริมอาชีพทางเลือกอื่นๆทำให้คนที่นี่ไม่ต้องพึ่งพาเศรษฐกิจภายนอกมากนักกินอิ่มนอนอุ่นกันทั่วหน้าคิดการไกลมีวิสัยทัศน์และเข้มแข็งกันมากๆที่ได้ใช้ประสบการณ์และบทเรียนจากวิกฤตต่างๆรวมถึงวิกฤตโควิด-19 ครั้งนี้มาเป็นจุดก้าวข้ามไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนอย่างยั่งยืนคนที่นี่เขาจะไม่พูดเยอะนะคะแต่จะลงมือทำให้เห็นผลจริงนี่คือแนวคิดของผู้นำเกษตรกรที่ชื่อว่าสุนทรหรือพี่แหลมผู้ที่จะนำชุมชนก้าวผ่านความสำเร็จให้เกิดกับชุมชนได้อย่างยั่งยืนค่ะ
พูดถึงบรรพบุรุษได้สร้างมาให้เรา
ครับ
นะคะ เรื่องการปลูกฝังให้เราแบบ รักรากเหง้าของตนเองอะนะคะ
ครับ
ตรงนี้เกษตรแหลมเองมองยังไงที่อยากจะให้เยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยได้หวงแหนทรัพยากรท้องถิ่นที่เรามีอยู่อะค่ะ
ครับจริงๆแล้ว ทรัพยากรทั่วโลกเนี่ยมันมีอยู่ทั่วทั้งโลกเนาะเพียงแต่ว่ามันจะอาจจะแตกต่างกันตามภูมิประเทศภูมิศาสตร์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
บ้านเราเนี่ยเป็นเขตเมืองร้อนมีทรัพยากรมีพันธุ์พืชและความหลากหลายทางชีวภาพสูงมาก มีพืชอาหารเยอะแยะมากมายนะครับที่บรรพบุรุษเราเองก็พาเรากินเนาะ พาเรากินทั้งกินเป็น
ค่ะ
กินให้อร่อยเนี่ยก็ถูกสั่งสมภูมิปัญญามายาวนานนะครับพวกเนี้ย
ค่ะ
บางชนิดบางอย่างเนี่ยบรรพบุรุษเราเอาชีวิตแลกมาแล้วอย่างเช่นเห็ดหรือ อะไรต่างๆเนี่ยที่มันมีพิษเนาะเขาก็มี
ค่ะทดสอบมาให้หมดแล้ว
ค่าทดสอบโดยการอาจจะมีการตายที่ผ่านมานะแต่วันนี้ภูมิปัญญาถูกสั่งสมมานะครับแล้ว
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
วันนี้เรากำลังจะถูกทุนที่ทุนอุตสาหกรรมอาหารเนี่ย
ค่ะ
เข้ามายึดครองแล้วก็พาสังคมเราสังคมไทยสังคมโลกเนี่ยไปกินอาหารชนิดเดิมๆชนิดคล้ายๆกันที่ทุนเขาสามารถปลูกได้
ไปฟาสต์ฟู้ดอะไรอย่างนั้นที่มันง่ายๆ
ใช่ใช่ครับโดยที่ชุมชนเองก็ไปทำแบบนั้นอะไม่ได้นะครับ
ค่ะ อืม
แต่ในขณะเดียวกันเราอ่ะถ้าไม่สามารถเก็บเกี่ยวทรัพยากรที่ อยู่รอบๆตัวเรามาใช้บริโภคได้
ค่ะ ค่ะ
เขาจะมีคำหนึ่งที่บอกว่าเรากำลังจะอดตายท่ามกลางความอุดมสมบูรณ์นะครับก็คือ
อื ม
เรากำลังจะอดอยากเนี่ยท่ามกลางอาหารทั้งนั้นเลยนะครับ
ทั้งๆที่เรามีทรัพยากรเพียงพออยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ รอบตัวเรามีแต่อาหารทั้งนั้นเลยแต่เราภูมิปัญญาเราเนี่ยมันขาดหายไป
ค่ะ ค่ะ
ภูมิปัญญาในการเก็บเกี่ยวทรัพยากรมาทำอาหารทำ ดำรงชีวิตเนี่ยมันหายไปวันนี้เราเองเราก็พยายามจะฟื้นฟูเรื่องพวกนี้เนาะมันก็ทำให้เรื่องการทำเกษตรอินทรีย์มันก็ง่ายขึ้น
ค่ะ
เพราะเนื่องจากว่าพืชเนี่ยเป็นพืชท้องถิ่นเพราะพืชท้องถิ่นศัตรูอะไรต่างๆเขาก็น้อย
อืม ค่ะ ค่ะ
เขา สามารถอยู่กับสภาพแวดล้อมแบบนี้ได้ดีนะครับ
ค่ะ
แต่วันนี้ มันกลับกันนะครับ
ค่ะ
ผักเมืองไทยก็ไปขายเมืองนอก คนเมืองนอกก็ซื้อกินด้วยความแพงมากนะครับไอ้ผักเมืองนอกก็มาขายเมืองไทยก็ใช้ความพยายามในการปลูกดูแลรักษายากนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำให้เขาเรียกว่า ความสามารถในการพึ่งพาทรัพยากรหรือการเข้าถึงอาหารของคนเนี่ยมันน้อยนะครับก็ไปตุ่มเสี่ยงกับสารเคมี
ค่ะ
ภูมิปัญญามันตันมีผักอยู่ไม่กี่ชนิดก็ต้องไปทนกินอาหารที่มันฉีดพ่นด้วยสารเคมีครับ
ยิ่งในห้วงเวลานี้แล้วโรคระบาดเนี่ยโควิด -19 ทุกคนกังวลมาก
ใช่ ใช่ครับ
พยายามแบบว่าไม่ออกไปไหนเพราะว่าด้วยโรคระบาดด้วยและอาหารการกินทุกอย่างมันต้องควบคุมตรงนี้ที่เรารู้สึกว่าเขาไม้แก้วเองอยู่ได้ไม่ได้ห่วงเลยในเรื่องของโรคระบาด
ใช่ครับ ครับ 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 ครับ
ตรงนี้ค่ะมองยังไงคะ
เรื่องสถานการณ์โรคระบาดนะครับ คิดว่าเราแทบไม่กระทบอะไรเลยนะครับ
ค่ะ
ก็คือเรื่องที่เราอาจจะไม่ได้ออกไปไหนอะไรต่างๆนี่เราสามารถรับมือกับพวกนี้ได้สบาย เนื่องจากภูมิปัญญาการกินต่างๆการเก็บอาหารมานอกจากเรามากินอย่างเพียงพอแล้วเนี่ย เรามีข้าวที่อยู่ในถุนบ้านเราเพียงพอนะครับเราสามารถมีข้าวอินทรีย์กินอย่างเพียงพอทั้งปีเรามีอาหารที่อยู่ในสวนเราต่างๆที่เราสามารถเก็บเกี่ยวมากินได้
ไปยุ้งข้าวค่ะ
เรามีอาหารที่ปลูกส่งออกไปให้เพื่อนเพื่อนนะครับ
ค่ะ
สมุนไพรที่เราปลูกเพื่อให้เพื่อนๆเอาไปต่อสู้กับโควิดต่างๆเนี่ยมันก็ มากมากแล้วนะครับแล้ววันนี้ผมคิดว่าในสถานการณ์โควิดที่ทุกคนต้องอยู่บ้านเนี่ย ผมยังคิดว่ามันควรจะเป็นโอกาสที่ดี ที่พวกเราเนี่ยมาลองคิดเมนูที่เกิดจากอาหารพวกพื้นบ้านต่างๆมาฟื้นฟูภูมิปัญญาต่างๆตอนนี้โซเชียลอะไรต่างๆมันเยอะแยะมากมายเราลองมาทดลองทำดู
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็มันก็จะทำให้เราปลอดภัยมากขึ้นเราไม่ต้องไปจำนนต่ออาหารฟาสต์ฟู้ด
อืม
เมื่อก่อนนี้เราทำงานเนาะชีวิตเราด่วน
ค่ะ ค่ะ
เราเร่งด่วนเราก็จะไปกินอาหารพวกนั้นแต่วันเนี้ย เราใช้ชีวิตสโลว์ วันๆเรานอนอยู่ในห้องไม่รู้จะทำอะไรดีเราลองมาหัดทำอาหารที่มันเกิดจากผักพื้นบ้านต่างๆก็ทำให้มันสร้างภูมิคุ้มกันให้เราสร้างภูมิคุ้มกันชีวิตแล้วก็ทำให้
Slow life ค่ะ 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 ค่ะ
เกษตรกรเนี่ยก็ปลูกข้อปลูกเกษตรอินทรีย์ได้ง่ายมากขึ้น
อื
เราเองเราก็ได้รับอาหารเกษตรอินทรีย์เนี่ย
ม
ในราคาที่ไม่แพง นะครับในราคาที่ไม่แพงวันนี้เกษตร
ค่ะ
พืชผักที่ขายอยู่ที่หน้าสวนเราเนี่ย ราคาแทบจะเหมือนตลาดนัดเลยก็ไม่แตกต่างเลยแบบที่เราเห็นที่ตลาดเขียวที่โรงพยาบาลกบินเนี่ยกำละ10 บาทก็เท่ากับตลาดนัดนะครับแต่เป็นอาหารที่ปลอดภัยอาหารที่เป็นเกษตรอินทรีย์ครับ
ค่ะ ค่ะและในช่วงเวลานี้คนในเมืองก็อยากจะกลับมาสู่ชนบท
ใช่ครับ
คนชนบทนี่คงไม่อยากเข้าเมืองและ
ไม่ยากแล้วครับ
ตอนนี้สิ่งที่เราปรารถนาแล้วก็อยากให้เยาวชนรุ่นใหม่ได้กลับมาถิ่นฐานบ้านเกิดตัวเอง
จริงๆแล้วผมเองผมก็พยายามจะออกแบบ ชุมชนเนาะ
ค่ะ
หรือชุมชนชนบทในประเทศเราเนี่ยให้มันเป็นเหมือนแหล่งรองรับอ่ะ
ค่ะ
ถ้าพูดกันจริงๆก็คือเหมือนเรือนตายเนาะ
ค่ะ
ทุกคนไปดิ้นรนแสวงหาสุดท้ายก็กลับมาที่บ้าน
ค่ะ
กลับมาที่บ้านบ้านเนี่ย ชุมชนท้องถิ่นเราเนี่ยเป็นตัวที่ซับคนที่ออกมาจากเมือง
ค่ะ
เป็นสิ่งที่เข้ามาฝากชีวิตไว้บ้านปลาย
ค่ะ
เป็นควรมันชุมชนนี้ควรจะเป็นชุมชนที่มันมีความอุดมสมบูรณ์
ค่ะ
แล้วก็ชุมชนที่อุดมไปด้วยภูมิปัญญาการกินภูมิปัญญาการดำรงชีวิตต่างๆ หรือคนในเมืองเองที่อยากจะมาอยู่เมืองบ้านนอกเนี่ย
ค่ะ
อาจจะปรับตัวเนาะอาจจะปรับตัวหมายถึง มีวิธีการกินที่มันหลากหลายมากขึ้นมีภูมิความรู้ในการพัฒนาเรื่องอาหาร
ค่ะ ค่ะ
การดำรงชีวิตต่างๆให้มากขึ้นก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้โดยอาจจะไม่ต้องการ รายได้ที่สูงมากนักนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเนื่องจากว่า รายจ่ายเราน้อยครับรายจ่ายเราน้อยเราเก็บเกี่ยวของอาจจะไม่ได้แต่ในสวนนะครับในคลองเราก็ยังมีปลาที่สามารถเก็บกินได้อยู่นะครับจับกินได้พืชผักอะไรตามป่าตามข้างๆทางเนี่ย
ค่ะ
เราสามารถเก็บเกี่ยวมาทำอาหารได้เราไม่เหมือนกับทางกรุงเทพหรือในเมืองใหญ่ที่มันมีความปนเปื้อนทางมลพิษสูงนะครับปลาในคลองเราก็กินไม่ได้ ผักอะไรต่างๆก็รู้สึกว่ามันปนเปื้อนไปหมดนะครับแต่ว่าอยู่บ้านเราเนี่ยอากาศดีนะครับแล้วก็เต็มไปด้วยอาหารที่ปลอดภัย
ค่ะและที่สำคัญตอนนี้เกษตรแพรถือว่าได้ดำเนินรอยตามพี่แหลมด้วย
ใช่ครับ
ถูกไหมคะปลูกฝังเขาตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมคะ
ครับก็คือตัวแพรเองเกษตรแพรเนี่ย เราเองเราก็มีความรู้สึกว่าคนเนี่ยถ้าจะเติบโตแล้วก็โดยการที่อยู่ในเติบโตในชุมชน
ค่ะ
บ้านเกิดของตัวเองแล้วก็เติบโตไปเป็นกำลัง หลักสำคัญในการพัฒนาชุมชนเนาะ
ค่ะ
มันอาจจะไม่ได้พัฒนาแต่ตัวเราเองอาจจะไปพัฒนาเป็นกำลังให้ชุมชน พาคนในชุมชน ทำมาหากินหาอยู่ปกป้องชุมชนอะไรต่างๆที่เหมือนที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ย
ค่ะ
เขาอาจจะเติบโตแล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากให้เขาทำก็คือต่อยอดในสิ่งที่เราทำครับ
ค่ะรักในสิ่งที่เรามีอยู่หวงแหนทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นของเราอย่างน้อยเขาก็เติบโตมาด้วยความภาคภูมิใจว่า
ครับ ใช่ใช่ ครับ ครับ ครับ
รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ได้สร้างทรัพยากรในดินในน้ำให้เขาแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับ ครับ ก็คือ คนในชุมชนถ้าทำมาหากินแล้วเกิดเติบโตในชุมชนนั้นนะเขาก็จะรักชุมชนแล้วยิ่งถ้ามีชีวิตการวิถีการดำรงชีวิตที่มันผูกพันกับฐานทรัพยากรเขาก็จะลุกขึ้นมาปกป้อง
ค่ะ
ดินน้ำป่าปกป้องทรัพยากรต่างๆที่เข้ามาทำลายชุมชน
คุณผู้ชมคะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือการร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชน ของกลุ่มเกษตรอินทรีย์ตำบลเขาไม้แก้วอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะถึงแม้ว่าจะต้องเผชิญกับวิกฤตรอบด้านแต่ก็สู้ไม่ถอยคิดแก้ไขปัญหาและลงมือทำอย่างจริงจังก้าวพ้นวิกฤตโควิดต่างๆได้แม้ว่าโควิดจะมานะคะคนเขาไม้แก้วก็ยังกินอิ่ม
นอนอุ่นได้อย่างมีความสุข ถือว่าเป็นต้นแบบในการปรับเปลี่ยนแนวคิด และวิถีชีวิตใหม่ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจต่อไปให้มีความยั่งยืน และมีความสุขอย่างภาคภูมิใจค่ะ และวันนี้นะคะ รายการรอบภูมิภาคหมดเวลาแล้วค่ะ เอและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ